สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วกับพี่น้องนะครับ อ่า ล่าสุดก็มีข่าวมาอัปเดตนะครับให้พี่ให้น้อง ได้ฟังกันคือเก่ากับพี่น้องนะครับ อ่าล่าสุดนี้นะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผมเพิ่นก็ออกมาแนะนำนะครับออกมาบอกน้องๆในค่ายนะครับ อ่าเรื่องนะครับความรักนะครับพี่น้องนะครับก็คืออ่าก่อนซีรักใครเนี่ยให้ดูให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งมีความรักใน ช่วงนี้ประมาณนี้ครับพี่น้องก็คือ ห้ามรัก ในค่ายเดียวกันนะครับ ห้ามมีชู้ในค่ายเดียวกันอะไรประมาณนี้พี่น้องนะครับ เราก็ตั้งกฎไว้นะครับเพราะอะไรนะครับพี่น้องนะครับ อ่าเราก็มีเหตุผลของเรานะครับเพราะว่า คือนะครับตอนนี้นะครับ น้องๆเนี่ยอายุยังน้อยอยู่นะครับยังมีอนาคตอีกไกลนะครับ อยากให้ เก็บเงินนะครับ สร้างฐานะ ให้มั่นคงก่อนให้มีเงินในบัญชีเยอะๆนะครับ คอยมี นะครับในส่วนของความรักนะครับคอยมีแฟนนะครับพี่น้องนะครับ ถามว่า อ่ามีได้บ่นะครับเราก็บอกว่า มีได้นะครับเราก็บ่ห้ามนะครับแต่ว่าให้เบิ่งให้ดีนะครับ แล้วก็เบิ่งในบัญชีของพร้อมถ้าเงินในบัญชีมีพันเดียวเนี่ยอย่าไปมีความรักเราว่านะนะครับแล้วเราก็หัวนะครับแล้วก็ อีกเรื่องนึงก็คือ ถ้ามีความรักนี่หรือว่ามี ในค่ายเดียวกันนะครับ หรือว่ามีข้างนอกนี่ครับผม นะครับ เพิ่นว่าห้ามนำมา อยู่ภายในค่ายประมาณนี้ครับพี่น้องก็คือห้ามเอามาอยู่ในค่ายประมาณนี้ครับ เพราะอะไรที่เพราะว่าเป็น พื้นที่ส่วนตัวนะครับพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็เป็นพื้นที่ทำงานนะครับ นะครับก็คือแบ่งแบบ เราสิเราก็บอกว่าให้ให้แบ่งเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกนะครับพี่น้องถ้ามีจริงๆนะครับ ก็คือห้ามเอามาอยู่ เอามาแบบเขาเอาง่ายๆคือเอามาอ่อนอัวมั่วสุมประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เพิ่นบ่อยากให้มีเรื่องนี้นะครับเพิ่นอยากให้โฟกัสเรื่องการทำงานเรื่องการทำเพลงนะครับเรื่องการหาเงิน มากกว่าประมาณนี้ครับให้มีอนาคตที่ดีมั่นคงก่อนถึงมีประมาณนี้ครับเพิ่นก็เอาประสบการณ์ที่เพิ่นได้มานะครับที่เพิ่นเคยเจอมาเนี่ย มาบอกมาสอนน้องๆในค่ายโตเกียวครับผมพี่น้องนะครับ ก็คือมีคำประโยคนึงเราบอกว่าห้ามมีความรักในค่ายตัวเองนะพี่น้องนะครับฟังแล้วก็แบบตกใจนะครับหลายคนก็ตกใจ เอฟ ซี ก็ตกใจนะครับพี่น้องแต่ว่าเราวงเล็บไว้ได้ว่ามีได้แต่ว่าห้าม อ่ามีได้นะครับแต่ว่า ห้ามมั่วสุมห้ามอวนอัว มันที่เสียการเสียงานประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับเราก็เลยแนะนำบอก ห้ามผิดศีลนะครับเราซีเรียสนะเราก็บอกว่า เราเนี่ยเกิดมาเติบโตมาในครอบครัวที่แตกแยกนะครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเราก็ มีเยอะนะครับเราก็รู้ว่าอันใด ควรบ่ควรอันใดดีบ่ดีแล้วก็มาสอนน้องๆนะครับพี่น้อง ห้ามมีความรักในค่ายตัวเองนะครับเดี๋ยวมันสิวุ่นวายเดี๋ยวมันเสียการเสียงานประมาณนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวก็สิแม่งอนมา เอ่อดราม่ากันอีกในค่ายเจ้าของนี่งานการบ่เฮ็ดประมาณนี้ครับพี่น้องเราก็แนะนำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีความรักหนึ่งก็คือให้มั่นคงก่อนให้เก็บตังค์เยอะๆค่อยมีทีหลังก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็ถ้ามีนะครับให้อยู่ด้านนอกอย่าเข้ามามั่วสุมด้านในค่ายประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ส่วนคนที่มีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็มีนะครับแต่ว่า ห้ามแบบ ให้เสียการเสียงานประมาณนี้ครับพี่น้องเราก็บ่ได้ห้ามเด็ดขาดนะครับ นั่นแหละพี่น้องครับเราก็สอนก็บอก ลูกๆในทีมนะครับ ส่วนแฟนคลับฟังแล้วก็รู้สึกว่า อืมก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ได้เลยครับพี่น้องนะครับเรื่องการทำงานการมีชู้ นะครับการแบบมีความรักจนบ่ได้เวียกได้งานจนทำให้งานมันเสียหายประมาณนี้พี่น้องนะครับ แฟนคลับแฟนอย่างฟังเราก็เอาไปใส่ในชีวิตประจำวันได้ครับผมนะครับ เอาไปปรับใส่ในชีวิตประจำวันของเราได้เพิ่นก็บอกดีๆครับพี่น้องนะครับ วันนี้หนุ่มอ๋องก็เอาข่าวสารมาเล่าให้ฟังครับพี่น้องนะครับอ่า พอสมควรแล้วคลิปนี้หนุ่มอ๋องลาไปก่อนครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากทุกท่านนะครับ กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ในเด้อครับพี่น้องถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตอีกหนุ่มอ๋องก็จะมาแจ้งอีกรอบนึงนะครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับสวัสดีครับ